อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆครับผมก็ออกมาหางานทำช่วงนี้คือหางานยากมากเลยก็มาหาสมัครงานตามโรงงานต่างๆนั่นแหละเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนขับอ้อมเลยแล้วกันไม่อยากเลี้ยวรถเพราะว่ามันเลี้ยวยากไปไปนานๆทีผมก็จะมีงานทำแต่ว่าครั้งนี้คือไม่มีงานมาเลยทุกวันนี้คือเริ่มอยู่ยากแล้วก็หางานทำยากด้วยก่อนหน้านี้ผมก็มาถามหัวหน้าที่นี่แต่แกไม่รับเพราะว่าพนักงานเยอะแล้วงั้นก็ขับไปหาโรงงานอื่นต่อแล้วกันถ้าเกิดไม่ได้ก็คงจะกลับบ้านแหละงานที่ผมมาถามสมัครงานนี้คืองานแบบพวกทำบ้านนอกดาวขายแต่ว่าเขาไม่รับสมัครก็เลยจะไปหาที่อื่นแทนขับเล่นไปด้วยหางานไปด้วยแบบรอบเมืองเลยเนี่ยน้ำมันก็เริ่มน้อยแล้วด้วยแต่ตามแผนที่หรือว่า GPS มันบอกว่าด้านหน้ามีโรงงานอีกนะโรงงานหนึ่งมันเป็นโรงงานที่แบบเปิดมานานแล้วแหละเพียงแค่ว่าไม่ค่อยมีพนักงานนะตามสื่อออนไลน์เขาบอกไม่รู้ว่ามันจะยังไงเดี๋ยวลองขับไปดูแล้วกัน ด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาโอเคน่าจะไม่มีรถมานะรถน้อยอ่ะขับไป ด้านหน้าโอ้ยมีคนอยู่นี่หว่าโอเคเลยเป็นโรงงานอะไรก็ไม่รู้อ่ะขับเอามาจอดไว้ด้านหน้านี่แหละลงรถสตาร์ทรถไว้อย่างนี้ก็ได้ ไปหาลุงเขาก่อน ลุงครับสวัสดีครับผม
เออว่าไงเหรอไอ้หนุ่ม
พอดีว่าผมกำลังจะหางานทำครับผมเป็นงานชั่วคราวก็ได้ครับ
ว่าเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะพอดีเลยว่ะลุงก็กำลังจะหาอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วงานที่ลุงจะให้ทำถ้าเกิดลุงรับนี่คืองานอะไรครับ
เฮ้ยก็เป็นงานแบบว่าเฝ้าแบบโรงงานแถวๆนี้นั่นเองแล้วก็แพ็คของอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่งานก็ไม่ยากหรอกเพียงแค่ว่ารอของเข้ามาก็ไปจัดของตามล็อกตามอะไรแค่นั้นเองเดี๋ยวลุงจะขอเล่าที่นี่ให้ฟังนะขอเวลาแป๊บเดียวอ่ะคือลุงเนี่ยมีลูกชายแล้วลุงเนี่ยก็ให้มรดกให้แก่ลูกชายนั้นไปก็คือสถานที่โรงงานแห่งนี้นั่นแหละหรือว่ากิจการตรงเนี้ยหลังจากลูกชายได้ไปรับมาแล้วลูกชายก็คิดว่าจะทำให้โรงงานที่นี่เป็นโรงงานส่งของหรือว่าแบบตรวจสอบสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแต่เนื่องจากลูกชายลุงคนเนี้ยเพิ่งทำงานเขากลัวว่าจะทำให้สินค้าหรือว่าของเขาเสียหายลุงก็เลยว่าจะจ้างหาคนมาดูแลพวกสินค้าไปก่อน1วันและค่าตอบแทนที่ลุงจะให้นะสำหรับคนที่เฝ้าก็คือ 1,000 บาทต่อสินค้าแล้วก็อื่นๆอีกด้วยการเฝ้าด้วย
อ๋อครับลุง
เมื่อกี้เองบอกว่าเองว่างงานอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลุงจะรับเข้าทำงาน1คืนนะ
อ๋อใช่ครับคือผมว่างอยู่ขอบคุณมากๆนะครับลุง
งั้นเอารถเข้ามาจอดบริเวณตรงนี้ก่อน
ครับครับครับโอเคว่ะอะไรว่าได้งานเฉยเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนโอเคได้งานมาแล้วเว้ย อ๋อเอาไปจอดด้านในโอเคขอบคุณมากๆลุง ดีว่ะเจอลุงคนดีเขารับงานเราไว้เป็นงานที่ให้ทำแบบหนึ่งคืนนี่แหละอ่ะได้ประสบการณ์ได้ความรู้แล้วก็ได้ตังค์ไปด้วยอ่ะ มีจอดรถตรงนี้โอเคจอดเอาไว้ถอดกุญแจล็อกรถอะไรให้เรียบร้อยแล้วลุงอ๋อลุงอยู่นั่นเองไปไปไปเดินไปหาลุงก่อนไม่รู้ว่างานที่ให้ทำคืองานอะไรนะลุงครับผมมาแล้ว
จอดรถจอดอะไรล็อกไว้เรียบร้อยนะช่วงนี้โจรเยอะ
อ๋อครับผมล็อกเรียบร้อยแล้วครับแล้วงานคือผมต้อง
ไปตรงโต๊ะใต้แอร์น่ะมีใบการทำงานอยู่
ตรงโต๊ะนี่เหรอวะ เป็นใบกระดาษแล้วก็มีคอมมีโต๊ะอะไรขยะเยอะแยะเลยเนี่ยโอเคมีใบกระดาษการทำงานละ งั้นก็ลุงครับเริ่มทำงานเลยใช่ไหม
เอ้ยยังไปเปลี่ยนชุดก่อนดิ
อ๋อ
ตู้เสื้อผ้าขาวๆน่ะ
ครับครับครับลุงโอเคตู้เสื้อผ้าสีขาวหรือสีไข่วะเนี่ยโอเคเปลี่ยนพวกชุดพนักงานวางไว้เต็มตู้สงสัยยังไม่มีพนักงานเสื้อมันเป็นแบบเหมือนชุดพละชุดเก่าเนาะโอเคถือว่าใส่แล้วมันพอดีเลยแหละลุงครับคือ
ไม่ต้องพูดเยอะเปลี่ยนไปการทำงานให้เข้าใจก่อนก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆนะ
อ๋อครับครับผม
แล้วก็ลุงจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนดึกๆลุงค่อยจะกลับนะ
อ๋อครับผมอยู่เป็นเพื่อนขอบคุณมากๆเลยนะลุง
ตอนนี้ก็ไปอ่านใบการทำงานวางไว้บนโต๊ะให้เข้าใจนะเพราะว่าช่วงตอนดึกนี่เองต้องทำคนเดียว
ครับผมโอเคเดี๋ยวงั้นก็ไปอ่านใบการทำงานเลยแล้วกันอ่ะไปอ่านดูนโยบายการทำงานการตรวจสอบขนส่งสินค้าทั้งในไทยและต่างประเทศจะมีกฎการทำงานดังนี้กฎข้อที่ 1 เมื่อคุณมาถึงโรงงานแล้วให้ทำความสะอาดทันทีและถ้าหากมีสินค้าที่ขนส่งมาให้คุณตรวจสอบสินค้าว่าเป็นสินค้าหมวดหมู่ของอะไรจากนั้นให้นำจัดเรียงสินค้าให้เรียบร้อยกฎข้อที่ 2 เช็คชื่อผู้รับของและผู้ส่งของทุกครั้งสำหรับสินค้าที่รับและส่งออกเพื่อความปลอดภัยและแน่ใจว่าผู้ส่งสินค้าคือคนที่ส่งสินค้าจริงๆและผู้รับสินค้าคือผู้ที่รับสินค้าจริงๆกฎข้อที่ 3 ในช่วงเวลากลางคืนหรือว่าเวลาตอนเที่ยงคืนจะชอบมีคนที่ไม่หวังดีปลอมตัวมาเป็นพนักงานเพื่อจะมาขโมยของหรือขโมยสินค้าไม่บางทีก็ดันเป็นคนส่งของเพื่อจะทำให้ทางโรงงานไม่ได้รับสินค้ากฎข้อที่ 4 ในช่วงเวลาประมาณตี 3ไฟฟ้าของโรงงานมันจะดับหมดและถ้าหากบางคืนก็อาจจะมีรถแปลกๆขับส่งของเข้ามาขอให้คุณหลบซ่อนตัวทันทีเพราะว่านี่ไม่ใช่คนหรือรถคันที่มาขนส่งสินค้าและนั่นก็ไม่ใช่คนด้วยแต่เป็นศพที่เดินได้บางทีมันอาจจะถืออาวุธหรือว่าไม้มาด้วยจากพนักงานคนก่อนที่เขาเคยพบมาในเมื่อก่อนขอให้คุณโชคดีกับการทำงานคืนนี้และขอให้คุณรอดปลอดภัยโอเคอ่านใบการทำงานเข้าใจแล้วลุงเอาลุงแกไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าจากกฎข้อแรกมันบอกว่าให้เราไปทำความสะอาดน่าจะเป็นบริเวณด้านนอกหรือมั้งเพราะว่าด้านในไม่มีไม้กวาดอ่ะเดินออกไปข้างนอกดูอย่าบอกนะว่าลุงแกอ๋อนั่นไงนึกว่าลุงแกจะกลับแล้วเมื่อกี้ก็จะบ่นหาลุงอยู่อ๋อแกมายืนตรงไม้กวาดลุงครับแล้วต้องกวาดสถานที่ตรงไหนบ้างล่ะเนี่ย
อ๋อก็กวาดบริเวณแถวๆนี้ก็พอไม่ต้องเอาให้มันสะอาดมากขอแค่ได้กวาดนะ
ครับลุงแล้วลุงจะอยู่กับผมนานไหมเนี่ยหรือว่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็จะไป
ลุงก็ไม่สามารถบอกเวลาได้เหมือนกันนะเพราะว่าต้องนั่งเล่นเป็นเพื่อนเองรอให้แบบรถเขามาส่งขนของไม่รู้ว่ารถจะมาตอนไหนอะนะ
อ๋อครับผมขอให้รถมาเร็วๆนะครับนะเดี๋ยวขอหยิบไม้กวาดก่อนเอาไปกวาดที่บริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆ โอเคกวาดบริเวณแถวๆนี้สิเดี๋ยวนะ ว่าได้ยินเสียงรถ
รถมารถมา
ลุงครับลุงครับรถมาส่งของเราหรือเปล่า
ใช่เด็กครับเขาเอาไปจอดไว้ด้านในบริเวณมุมขวานะ
อ๋อครับครับผมครับผมโอเคโอเคเราต้องวิ่งไปหารถคันนั้นก่อนไม่รู้ว่ารถเขาจอดไว้ตรงไหนอ๋อด้านหน้าด้านหน้าเป็นรถขนของโอเคโอเคโอเค ลุงแกบอกว่าให้ไปด้านขวาพี่ครับพี่ครับขับไปตรงด้านขวาครับผมตามมาตามมาครับผมตามมาขับรถขึ้นมาเลยพี่มาจอดมุมด้านขวามาวางของ ไปไปไปเดินนำทางเข้าไป วิ่งเลยวิ่งเลย เดี๋ยวเขาขับตามเรามา ลุงแกบอกว่าด้านขวาแล้วตรงไหนวะเนี่ยเอาตรงนี้ก็พอเอามาตอนไหนวะครับผมพอครับพอครับจอดจอดจอดมันไปต่อไม่ได้ครับผมเดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนนะมีของอะไร เป็นกล่องไม้แล้วก็กล่องอะไรแดงๆไม่รู้มองไม่เห็นลุงโอ้โหลุงมาพอดีเลย
เออเดี๋ยวเดินไปดูของนี้
ครับครับครับลุงแกก็อายุเยอะเนาะเดินช้า ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบเขาจอดละเอาปล่อยปล่อยให้เขาคุยกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอเข้ามาดูก่อนว่าของเราควรเอาเก็บไว้ตรงไหนนะ เมื่อกี้ว่าจะถามลุงแกแต่แกคุยกับคนขับรถอยู่เขามีธุระเขา บริเวณด้านหลังนี้เป็นกล่องแดงเออว่ะตามในเหมือนรถคันนั้นที่เขาขนมาเลยมีกล่องแดงแล้วก็กล่องไม้ฝั่งนี้เออว่ะ งั้นคงเอามาไว้ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันมืดไว้เนาะแล้วมันจะขับขนเข้ามายังไงวะเนี่ยเพราะว่ารถใหญ่มันเข้ามาไม่ได้อ๋อด้านหน้าอ๋อมีรถยกของอยู่โอเคโอเคดีดีดีงั้นก็คันนี้ขับไปหาลุงเลยแล้วกันอ่ะขับไปอ่ะลุงผมออกมาแล้ว
เออเออดีดีดีงั้นเราลุงไปรอด้านในนะไปเปิดไฟด้วย
ครับครับผมนะผมใส่ของไปครับเดี๋ยวลุงไปรอข้างในโรงงานก่อนครับผมไปเดี๋ยวเราขึ้นรถเอาไปก่อนเป็นงานแบบเร่งรีบชิบหายอ่ะลุงแกวิ่งไปละไม่ต้องรีบก็ได้นะลุงเดี๋ยวมันล้มโอเคผมเดี๋ยวใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านหน้าลุงแกเปิดไฟแล้วโอเค
เอาก็ไปจอดด้านในอีกนิดนึงนิดนึงถอยถอยถอยพอพอ
ไว้ไหนอ่ะ โอเคได้ประมาณนี้แล้ว
ของมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงก็จะกลับแล้วเพราะว่ามันเริ่มดึกลุงก็จะไปนอนนะ
อ๋อครับผมกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะครับลุงลุงมารถอะไรเนี่ย
ขับรถมา
ครับครับเดินทางปลอดภัยโอเคเราต้องมาคัดแยกพวกกล่องอีกมันมี2กล่องแค่นั้นเองโอเควางเสร็จเรียบร้อยแล้วลุงแกกลับไปแล้วก่อนหน้านี้รถที่เราขับเอามาก็จอดมันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะขี้เกียจขับไปจอดไว้ที่เดิมเดี๋ยวงั้นตอนนี้เราวิ่งกลับไปที่ห้องตรงที่เราเปลี่ยนชุดก่อนน่าจะเป็นห้องพนักงานละมั้งด้านในโรงงานตรงนี้โคตรกว้างอะนึกว่าเป็นโดมเลยเดี๋ยววิ่งออกมาด้านนอกก่อนโอเคไม่รู้ว่าลุงแกยังอยู่บริเวณตรงนู้นหรือเปล่านะตรงบริเวณตรงโรงจอดรถอะเดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อน ลุงอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าไม่มีหรือว่าจะอยู่ข้างในเข้ามาก่อนโอ้โหไม่มีว่ะแกน่าจะกลับไปจริงๆละโอเคไม่เป็นไรอยู่คนเดียวแล้วอ่านใบการทำงานข้อต่อไปกฎต่อไปกฎข้อที่2สรุปสั้นๆเลยงานนี้เขาให้เราไปตรวจรายชื่อว่าทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ส่งว่าใช่ชื่อเดียวกันหรือเปล่าโอเคงานตัวนี้ง่ายๆเลยไม่รู้ว่าเขาให้ไปตรวจรายชื่อตรงไหนนะหรือว่าคอมตรงนี้หรือเปล่า คอมตรงนี้น่าจะไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้โอเคมันน่าจะอยู่บริเวณข้างในโกดังตรงนู้นแหละข้างในโรงงานน่ะเดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อนวิ่งกลับไปกลับมาโอ้โหทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบเป็นห้องห้องเดียวเลยวะห้องแบบพนักงานแถมสถานที่โรงงานตรงนี้ก็กว้างด้วยโอเคเข้ามาข้างในข้างในนี่คือแบบลุงแกเปิดไฟไว้คือดีเลยนะถ้าเกิดไม่เปิดนี่คือมืดหมดเลยดีที่แกเปิดไฟไว้ก่อนที่แกจะกลับบ้านนะด้านบนไม่รู้ว่าคืออะไรลองเดินเข้ามาดูก่อนเป็นห้องสีขาวๆ โอ้โหตกแต่งด้านในซะสวยเลยมองจากด้านล่างนี่คือเห็นชัดเจนเลยนะว่าของอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างนี่ไงมีโซฟามีพวกโต๊ะคอม มีพวกกระดาษอะไรเนี่ยเยอะเลยด้านในคอมก็น่าจะเป็นพวกรายชื่ออย่าบอกนะว่ากระดาษทั้งหมดนี่คือเราต้องมานั่งตรวจแบบทั้งผู้รับผู้ส่งหมดนี่เลยเหรอ เว้ยแต่งานนี้แต่มองดูจากมุมสูงนี่คือมันอย่างสวยเลยนะชอบว่ะมุมสูงๆอย่างนี้โอเคงั้นก็ต้องมาจัดเรียงกระดาษแล้วก็มาใส่พิมพ์ในคอมอีกโอ้โห มางานนี้คุ้มหรือเปล่าลองทำดู ผมก็ได้นั่งกรอกข้อมูลไปนานมาก จนตอนนี้ผมได้เก็บกระดาษออกไว้หมดแล้ว มันเป็นพวกกระดาษรายชื่อเกี่ยวกับผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนั่นแหละ โอเคทำครบเสร็จละปวดตาดีเออจ้องจอคอมนานไม่ได้ใส่แว่นด้วย โอเค งานข้อที่2นี่น่าจะทำเสร็จแล้วนะ เพราะว่ากรอกรายละเอียดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเราก็ต้องกลับไปที่ห้องพนักงานของเราเหมือนเดิมอ่ะ ห้องที่มันเป็นห้องแต่งตัวนั่นแหละ ไปไปไปวิ่งไป มาทำงานหรือว่ามาออกกำลังกายไม่รู้เนี่ยวิ่งกลับไปกลับมา บริเวณด้านนอกนี่คืออากาศมันดีเลยนะ เย็นๆดีแถมมันติดพวกป่าพวกอะไรด้วย โอเคกลับเข้ามาข้างในห้องก่อน ห้องนี้มันก็เย็นเหมือนกันนะ ลุงแกเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ละมั้งเนี่ย โอเค อ่านไปการทำงานข้อต่อไป กดต่อไปกดข้อที่ 3 สรุปสั้นๆอีกเหมือนเดิม งานนี้เขาบอกว่าให้เราระวังหน่อย เพราะว่าจะมีคนแปลกหน้า หรือว่าไม่ใช่พนักงานที่นี่แฝงตัวเข้ามาปลอมเหมือนเป็นพนักงานแล้วก็เข้ามาขโมยของในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน แล้วเขาก็ให้เราระวังตัวไว้ด้วยโอเค ไม่รู้ว่านาฬิกาตอนนี้มันถึงเที่ยงคืนหรือยังนะเราก็ไม่ได้เอาแบบโทรศัพท์มาด้วย หมายถึงไม่ได้เอาโทรศัพท์มาพกมาติดตัว เราเอาไว้ในรถไอ้รถกระบะเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยอ๋อนาฬิกาเหรอ นึกว่าเขาเอายางรถมาห้อย ตอนนี้นาที 49 นี่หว่าใกล้จะถึงเที่ยงคืนแล้วโอเค รออีกไม่นานดังนั้นก็เดินสำรวจเดินเล่นแถวๆบริเวณตรงนี้ไปก่อน แอร์โคตรเย็นนะแอร์ แล้วก็มีสายไฟห้อยระยงระยางกันเต็มเลยเขาไม่ไล่สายไฟ คอมนี้มันน่าจะให้แบบเสียบปลั๊กเล่นได้เนาะ โอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน มานั่งมองข้างในนี้มันรู้สึกเบื่อๆด้านนอกว่าจะกลับไปเอามือถือดีไหมเอ่ย ไม่เป็นไรไม่เอามันหรอกเอาไว้งั้นแหละ งั้นก็ใช้เวลาที่เหลือก่อนที่จะถึงเวลา เราก็เดินสำรวจบริเวณแถวๆนี้ไปก่อนนะว่ามันมีจุดตรงไหนเป็นตรงไหนบ้าง ตรงนี้เรามาแล้วแหละเพราะว่าเรามากวาดทำความสะอาดบริเวณแถวๆตรงนี้ ชอบตรงพื้นที่มันกว้างแล้วก็มีป่ามีอะไรอย่างนี้แหละมันรู้สึกแบบอยู่ใกล้กับธรรมชาติ โรงงานไอตัวที่เรามาอยู่นี่เขาเพิ่งจะเริ่มจะทำใหม่เขาก็เลยจะกำลังสมัครพนักงาน แต่เรามาถามงานแล้วก็ได้งานมาแบบงงๆอ่ะมีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งนั้นเลยบริเวณด้านหลังเนี่ยแล้วก็มีบันไดด้วยไม่ขึ้นไปดีกว่าขี้เกียจเดินขึ้นบันไดปวดขาน่าจะไม่มีอะไรนะบริเวณตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าพนักงานไอ้เจ้าโจรที่ปลอมตัวเยอะหยุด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 ก่อนนะครับผมขออนุญาตครับคุณเป็นพนักงานที่นี่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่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 ฉันเป็นพนักงานที่นี่
อ๋อครับผมแล้วนี่มาทำอะไรเนี่ยครับคนเดียวทำไมไม่เข้าไปในห้องพนักงานด้วยกัน
อ๋อมาเรื่องตรวจตาตรวจเช็คเฉยๆนะ
อ๋อครับผมงั้นผมขออนุญาตเดินตามผมมาก่อนนะครับอะไรวะเนี่ยพนักงานมันต้องมาทำงานกับเราดิงั้นก็เชิญนั่งบริเวณแถวๆนี้ไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวไอ้พนักงานเขาใส่หน้ากากมาทำงานด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อผมชอบผมชอบ
รู้เลยว่าไม่ใช่พนักงานตัวจริงแน่นอนแล้วมันแบบตรวจเช็คพนักงานที่นี่ได้เปล่าวะแต่ว่าลุงแกบอกว่ายังไม่ได้รับใครเข้ามานะถ้าเกิดจะมีพนักงานมันก็จะเป็นทีมเก่าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวงั้นนี่ไงบนโต๊ะมีที่โทรอยู่เดี๋ยวลองโทรหาก่อนมันมีเบอร์ใครบ้างลองโทรไปมั่วซั่วไปหมดเลยเนี่ยโอเคโอเคกดโทรไปละไม่รู้ว่าจะรับสายหรือเปล่าวะนะ อุ้ยครับครับผมว่าสวัสดีครับ
ว่าไงเหรอไอ้นี่พนักงานใหม่ใช่ปะ
อ๋อใช่ครับผมผมเองครับผม
ว่าโทรมาในการโทรนี่มีอะไรเหรอมันต้องมีเรื่องแจ้งด่วนนะ
อ๋อใช่ใช่ครับผมมีเรื่องแจ้งด่วนมีพนักงานแบบปลอมตัวเข้ามาหลอกว่าเป็นพนักงานเนี่ย
ดังนั้นลองถามหมายเลขพนักงานดูดิ
อ๋อได้เลยครับผม คุณครับเลขประจำตัวพนักงานของคุณคือเลขอะไรครับ
อ๋อเราเพิ่งมาทำอาหารแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลขอะไรอะนะเพิ่งมาทำวันนี้เลย
อ๋อครับผมไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่าอะนะเดี๋ยวลองกลับไปการโทรก่อนเนาะฮัลโหลครับฮัลโหลครับยังอยู่หรือเปล่า
เอออยู่
พนักงานคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเลขบัตร ของ พนักงานครับ
อ้าวเหรองั้นแสดงว่าคงไม่ใช่แล้วแหละ
แต่เขาบอกว่าเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกนะ
เอ้ยเชื่อลุงดิเขามาทำงานวันแรกที่ไหนลุงเพิ่งรับเองเข้ามาคนแรกเลยเนี่ยลุงกับลูกลุงยังไม่ได้เปิดรับสมัครพนักงานเลยว่าเองจับตัวได้ก็ดีละงั้นลุงขอโอนสายไปที่สถานีตำรวจก่อนนะ
สวัสดีครับ
ครับครับครับผมสวัสดีครับ
หมอคือทางเราตำรวจนะได้ทราบแล้วนะ
ครับผมเราต้องทำยังไงต่อครับผม
แต่เราจะขับเข้าไปที่หน้าโรงงานนะโปรรอสักครู่
ครับผมครับได้เลยครับโอเคเขาวางไปแล้วพี่ครับเดี๋ยวรอก่อนนะ
ชิบหายแล้วกู
รอสักครู่ว่าผมนั่งรอสักครู่นั่งแบบเป็นเพื่อนผมก่อนตอนเนี้ยไม่รู้ว่าตำรวจเขาจะมานานหรือเปล่านะเรานั่งเก้าอี้รอก่อนทำอะไรไม่ได้อะได้แต่รอ เฮ้ยมาแล้วนี่หว่าเสียงรถไปไปครับพี่ เดินตามผมมาครับผมงานนี้เรารู้สึกตื่นเต้นนะแต่ว่าไอ้พนักงานที่ว่าแฝงตัวมานี่คือแบบหมดคำพูดเลยอะอ๋อตำรวจครับผมตำรวจครับมาแล้วครับมาแล้วครับเขาเดินตามหลังผมมาอยู่ว่าผมท่านต้องยังไงต่อเจอตำรวจแล้วรู้สึกตื่นเต้นเว้ย
เท่าแก่หรือหัวหน้าที่นี่แกบอกว่าให้แบบจับตัวไปโรงพักเลยนะ
อ๋อครับผมหัวหน้าสั่งมาก็คงอย่างนั้นแหละครับผม
ดีนะที่ผู้ร้ายคนนี้เขายอมไม่ง่ายนะ
ครับผมงั้นผมขอตัวก่อนครับโอเคงั้นเราขอไม่ยุ่งนะให้เขาดำเนินการต่อเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหขึ้นรถไปเร็วจังวะเรียบร้อยเลยนึกว่าโจรมือใหม่โอ้โหยอมซะง่ายๆเลยปกติคือต้องวิ่งหนีนะโอเคเรากลับเข้ามาข้างในก่อนทั้งงานข้อที่1 2 3เราก็ทำครบหมดละเราขอไปอ่านงานสุดท้ายเลยงานต่อไปงานข้อที่4สรุปสั้นๆอีกเหมือนเดิมงานนี้เขาบอกว่าในเวลาตอนตี 3ไฟมันจะดับหมดทั้งโรงงานตรงนี้เลยหรือว่าไฟตกและเขาก็บอกว่าให้เราเฝ้าสังเกตรถบรรทุกหรือว่ารถคันใหญ่ขับมาขนของให้เรารีบหาที่ซ่อนตัวด่วนหรือว่าหาที่แอบโดยทันทีเพราะว่านั่นไม่ใช่คนเอ้ยอะไรวะผีขับรถได้เหรอไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะเอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยพูดยังไม่ขาดคำเลยไฟก็ดับโอ้โหอย่าบอกนะว่าตอนนี้เวลาตี 3ละอะไรวะเนี่ยแล้วปุ่มสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยแล้วไอ้กฎข้อนี้เพิ่งอ่านไปก่อนหน้านี้ด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวนะมีรถขับมานี่หว่า ใครวะใครวะอุ้ยขนลุกเลยอะสวัสดีครับผม เฮ้ยโอ้โหเจอเต็มเดี๋ยววิ่ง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 โอ้โหด้านข้างด้านข้างเอ้ยไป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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเพิ่งมาทำงานครั้งแรกเองโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอะไรวะเนี่ยโรงงานนี้มีอะไรก็ไม่รู้ไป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 เราไปแอบบริเวณด้านบนดีกว่านะถ้าเกิดเราไปห้องพนักงานตรงที่เราอ่านกฎมันคงแอบไม่ได้ประตูมันปิดไม่ได้ไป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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยหันหน้ามาแล้วมันไม่ใช่คนหน้าขาวๆด้วยนะไปไปแอบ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 โอ้โหไม่มีประตูด้วยแฮะแต่ว่ามันหลบตรงโซฟาได้มั้งไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอออกไปดูก่อนไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาที่นี่หรือเปล่านะคือโคตรขนลุกเลยเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบาๆเบาๆพูด โอ้โห จะพูดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไม้ขยับไปกั้นประตูหลังโอเคส่วนด้านหน้ามันปิดไม่ได้ถ้าเกิดปิดมันเสียงดังมันเป็นประตูเหล็กยกขึ้นลงเราเอาเก้าอี้ออกดิไม่ได้เก้าอี้โซฟาพูดมั่วซั่วไปหมดตอนนี้แอบก่อนหน้านี้เราไปดูมันก็ไม่มีแขนนะมันเป็นเหมือนผ้าห่อศพอะแล้วมันขับรถมาไง
หัวขาวๆเดี๋ยวเราไม่ได้รู้จักกันนี่ทำไมมาหลอกหลอนกันว่าเดี๋ยวนอนลงไปดีกว่าโอ้โหขนลุกเลยว่ะปกติทำงานเจอวิญญาณอันนี้คือมาเป็นร่างเลย จะทำอะไรดีอะทีนี้ทำอะไรไม่ได้อะเราต้องแอบอย่างนี้จนกว่าจะเช้าอะถ้าออกไปอะยังไงก็ไม่รอดโอ้โหหนีมาแอบที่นี่ได้ก็บุญละ โอเคโอ้โหตาค้างทั้งคืนน่ะใครจะไปนอนหลับได้น่าจะไม่มีแล้วมั้งเช้าแล้วเนี่ยแล้วไอ้พวกพนักงานคนเก่าก่อนหน้านี้แกก็ ที่ลุงแกบอกกันเอาของวางไว้ตรงนั้นเลยแล้วกันเราไม่เก็บอ่ะไอ้ของที่เราเอามากันประตูไว้เอาปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าเมื่อวานนี้ลุงแกบอกว่ามีพนักงานคนเก่าอยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ฝ่ายแพ็คของเนี่ยมันเป็นแบบพวกรถบรรทุกรถบรรทุกมันย้ายที่ว่ะแล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อนดิมีคนมาหรือเปล่าโอ้โหเห็นอย่างนี้ชัดเจนรู้สึกโล่งใจเลยว่ะมีหลายคน 2-3 คนโอ้ยนั่งไงลุง ลุงผมมาแล้ว
เออมานี่มานี่เออเฮ้ยไปไหนมาเนี่ยตามหาตั้งนานนะ
อ๋อผมไปแอบอยู่บริเวณด้านบนโรงงานครับผมเมื่อคืนนี้ผมเจอแบบ ตามในใบกระดาษเลยอะ
นะเดี๋ยวนะเจอตามในกระดาษอะไรงานที่ลุงวางไว้บนโต๊ะมีแค่2ข้อเองนะ
มันมี4ข้อนะไอ้ที่ผมอ่าน
เออถึงเวลาเลิกงานไปเปลี่ยนชุดได้ละ
อะไรวะเนี่ย โอ้โหที่นี่มันแปลกๆแล้วว่ะแต่ว่ามีคนเข้ามาเยอะเว้ยโอเครอดมาได้เมื่อคืนนี้ก็บุญละทำการเปลี่ยนชุดกลับบ้านเลยละกันตอนเช้าแล้วถึงเวลาเลิกงานเราไม่ได้ทำอะไรต่อเปลี่ยนชุดกลับบ้านเลยโอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้เมื่อคืน เป็นยังไงกันบ้างเมื่อผมต้องมาทำงานที่โรงงานตรวจสอบสินค้าที่นี่ในตอนกลางคืนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วก็กดปุ่มติดตามช่องผมเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะคลิปใหม่ๆช่องผมลงวันอังคาร-พฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์คลิปสนุกแบบนี้มีอีกเยอะเลยและก็ขอขอบคุณทุกคนที่นั่งรับชมรับฟังกันมาเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับผม
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยนี่สุดยอดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆจะได้มาดูกันนะสำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้วราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นแถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก3อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆหรือว่าคลิปเบื้องหลังคลิปต่างๆที่สนุกๆมีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก8ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลยแบบนี้เลยนะฮะและการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank bronze จนถึง rank แดงให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆโดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจ กดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น 35 บาท มีทั้งหมด 8 ตัว สามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ